พี่ตีอาจารย์พาจากไหนไปไหนเอาใหม่
ออกตัวผมออกทีหลังก็ได้
เอาบัว
เอาละวัง
ไปเลย ไปแล้วครับไปแล้วครับ เอาแล้วครับไม่รู้ใครเป็นใครนะครับ
สองไม่ได้นะ
เอาละ ลำเล็กกันแล้วโน่นคู่ลิ้มมาแรงนะคู่ลิ้มมาแรง
เดี๋ยวเลย
ไม่ทันกันแล้วโอ้โห โอ้ลูกสองไม่ได้แล้ว หมดแรง
เอาเดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวไปกลับมากลับมากลับมา
นุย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  นุยนุยทวงแล้ว
ไม่สบายเสมอสบายเสมอมันช่วยกันเสมอไปถ้าไม่อยู่มันจะไปเรื่อย
มันหนักอะเขาจะยันนะ
มันเหนื่อยนะจนจ้อนเหนื่อยนะ ออกนอกเลยออกไปนู่นเลย
บอกว่าอาจารย์สันติก็หน้าซีดแล้วนะ
มาก
ของหญิงเหรอนะ
โอ้ยออกนู่นไปเลยออกนู่นไปเลย
เอาใจเลย
เอาเราจะชนะไอ้ตรงนี้แหละ อาจารย์ชยันหมดแรงไปแล้ว
สองรอบลองดูเหนื่อยแล้ว
สู้สองฝีพายไม่ได้ทั้งลำเลยเนี่ย
โอ้เหนื่อยเหนื่อยมากเลย
เอาขวางลำด้วยแล้ว
อาจารย์ชัดล้างท้าย
เหนื่อยแล้วอาจารย์ใช้การกับสันติสองคนที่เหนื่อยมากเลย
ชยันก็ไม่ไปแล้วไม่ไหวแล้ว
หมดแล้ว
สูสีครับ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 ตีกันมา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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอา หมดแรง
ตีกันมาตีกันมาตีกันมาต้องใช้กล้องแล้วครับต้องใช้กล้องแล้วยังครับ
เอาเร็วเร็วเร็วอีกหน่อยหน่อย
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ไม่ถึงยังไม่ถึงเอ๊ อ้าวที่หนึ่งครับมีที่หนึ่ง
นี่เข้าก่อนทางนี้เข้าก่อน
หน้าดูหน้าดูหน้า ริมฝีปากมันมีเลือดเลย
อ้าวอ้าวดูแพ้พยายามนะครับคู่นั้น ฝีพายหมดแรงไปแล้ว
ระวังเรือพลิกนะ
แล้วใครนอนมาน่ะ
ถ่ายรูปเลย
ถ่ายรูปหมดแรง โอ้ชนะชนะ
เอ๊ะเขาไม่มีรางวัลผู้พี่ว่ะปีนี้
ไม่เมื่อกี้ทราบมา ว่าไอ้รูปผสมอ่ะไม่มีรางวัล
อ้าวพลิกเรือใครแพ้พลิกเรือ ใครแพ้พลิกเรือ อ้าวแพ้พลิกเรือ